อ่ะ มาลุ้นกันครับ ทางนี้เป็นจั่งใดแน่ทางนี้ โอ้ อุ้ย โอ้ โอ้ย ช่วงนี้ปลาหลายตัวนี่เนาะ ปาด พี่น้องครับ
ตัวนั้นนั่น ตัวมันหลุดน่ะ ยิงเลย
สุดยอด สุดยอด ปาด พี่น้องครับ ถืกตัวนี้ ถืกหลายตัวนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพุ่น หางแดงๆ เนาะ ส่วนมากเนาะ หางแดงนี่ปลาอีหยังก่อครับ หึ ปลาตะเพียนบ่ หางแดงๆ หางดำๆ ก็มีครับพี่น้องครับ โอ้ หมานๆ ครับพี่น้องครับ เบิ่ง ปาด แน่นอนเลย เออ ห้วย ทางนี้ได้หลายตัวนี่ นั่นๆๆ โอ้ เอาละพี่น้อง มาลงกันละ นี่ หางแดงๆ นี่ ปลาหางแดง ปลาตะเพียนเพิ่นว่า เอาบ่
ตะเพียนทองอันนี้
เออ ตะเพียนทองหรือว่าบักโม่งบ่ครับ โอ้ พี่น้อง ตัวบักใหญ่ๆ ใส่กำลังพอดีเลยครับพี่น้องนี่ หมานแฮงพี่น้อง โอ้ย
เบิดมื้อกำลังได้นี่แหละ
บ่ สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ เบิ่งพุ่น หมานแฮง หมานแฮงพี่น้องครับ
อยู่บ้านสอง บ้านสอง บ้านสามพุ่น นี่เลย
นี่เป็นตะปิ่งมันครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอด
นี่นะ ปล่อยมันแล่นรอดแล้วพี่
หาปลาเขื่อนราษีไศลครับพี่น้องครับ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานี่เองนะครับพี่น้องครับ หมานแฮงครับมื้อนี้ โอ้ ปลากำลังมาบ่ครับช่วงนี้
กำลังมาครับ
ฝนก็บ่ตก น้ำก็ลดเนาะ ปลากำลังลงมาเนาะ มันมาเป็นฝูงเลยนี่เนาะ ถูกนำกันนี่ เออ มาเป็นฝูงก็ถืกเป็นฝูงเลยพี่น้องเอ้ย หมานๆ ครับ
เฮ็ดอยู่แล้ว มองขาด
พูดแล้วครับ บรรยากาศของประตูระบายน้ำของเขื่อนราษีไศลครับพี่น้องครับ เอาให้ทุกท่านเบิ่งบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ว่าปลาหางแดงปลาก็ได้